Moment Series Number ยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้คอนเซปต์เขาคือ Mega Pack นะคะ แล้วข้างในเห็นจุแบบนี้นะ ใส่ได้ทั้งโน้ตบุ๊ก สิบห้า นิ้วนะคะ จัดระบบได้ช่องข้างในมี ยี่สิบ ช่อง สามร้อยหกสิบ องศาเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะคะ อย่างแรกด้านหน้านะคะ สวยมากเลย ตัวนี้นะคะ จะมีโลโก้เนาะ ไม่ได้มีกระเป๋าอะไรข้างหน้า เพราะเราต้องการเก็บแบบอย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้พอเปิดมาปุ๊บนะคะ ด้านข้างจะมีกระดุม magnet ที่สามารถแกะออกตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะสามารถที่จะมีความเขาเรียกว่าเหมือนกับได้พื้นที่เพิ่มนะคะ และตัวนี้จะเป็นซิปเลยตีเต็มใบและให้ดูช่องด้านในว่ามันอลังการมากจริงๆ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ มีช่องเยอะมากๆนะคะ ในรุ่นนี้เดี๋ยวกลับมาให้ดูว่ามีอะไรบ้าง ข้างบนตัวนี้เป็นซิป safety นะคะ นี่ค่ะซิป safety นะคะ ตัวนี้จะมีนี่เลยช่องที่เป็น wallet ให้เลยนะคะ ใส่บัตรได้ใส่เงินได้นะคะ ปลอดภัยแน่นอน ด้านล่าง layer ตัวนี้จะเป็นช่องอเนกประสงค์สองช่องนะคะ และตรงกลางจะมีช่องใส่สำหรับปากกาเนาะนะคะ ด้านข้างเห็นไหมคะ ตัวนี้สามารถใส่ร่มพกใส่ขวดน้ำได้ เดี๋ยวใส่ร่มพกให้ดูนะคะ นี่เลย ใส่ร่มพกได้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่เลยตัวนี้จะเป็นพอชั่นสามอันแบบนี้ใส่ของเก็บจัดเก็บง่ายเป็นระเบียบสุดๆ ฝั่งนี้มีสายคล้องกุญแจนะคะ ตัวนี้เนาะให้เราเอาไปคล้องกุญแจได้ แล้วก็ตรงนี้มีช่องอีกอันหนึ่งนะคะ สามารถที่จะใส่ของได้อีก แต่ไม่แน่ใจอันนี้ใส่ขวดน้ำได้ไหมคะเนี่ย ต้องวางก่อนเพราะว่าใหญ่มากนะคะ ช่องใหญ่ด้วยนี่ค่ะ อันนี้คือไอซ์ทำมาให้แล้วนะคะ ใส่ได้เลยมีช่องแล้วพื้นที่ตรงกลางนะคะ เหลือๆเลยนะคะ แปลว่าอันนี้เหมาะทั้งคนทำงานเนาะที่ใส่พวกแฟ้ม เอ สี่ นะคะพี่ๆ แล้วก็ใส่พวกโน้ตบุ๊กนะคะ สบายสบาย iPad นี่คือไม่ต้องพูดถึงเลย หรือคนที่ไปเขาเรียกว่าไปเที่ยว แล้วต้องการหาแบบเสื้อผ้า สองวันหนึ่งคืนประมาณเนี้ยน้อยว่าใส่ในนี้ได้เลยของใช้ ยิ่งใส่เยอะยิ่งสวยคนไปฟิตเนสแบบนี้ก็โอเคเลยนะคะ พี่ๆเรียกว่าเขาจะดีงามสายตัวนี้จะเป็นสายแบบเย็บติดเลยนะคะ ช่วยกระจายน้ำหนักได้ดี เพราะสายสะพายนุ่มบุฟองน้ำลดแรงกดทับนะคะ ป้องกันเรื่องของอาการปวดเมื่อยด้วยเรียกว่าสะดวกกายสบายใจนะคะ สบายทุกสัมผัสที่เราใช้แน่นอนตัวนี้นะ สวยมากๆที่สำคัญด้านหลังมีอีกช่องหนึ่งนะ ด้านหลังตัวนี้นะคะ พี่ๆคะขออนุญาตให้ดูนิดนึง อันนี้อลังการมากนะคะ เปิดมาเจอโซน cosmetic ไม่ต้องพกกระเป๋าเครื่องสำอางแล้ว มีช่องด้านหลังที่ใส่ลิปสติกใส่อะไรได้ใส่ตลับแป้งเรียบร้อยเลย เรียกว่าสวยครบจบ เห็นไหมคะ แทนกระเป๋าตังค์แล้ว แทนกระเป๋าเครื่องสำอางแล้ว พอชั่นการจัดเก็บด้านในก็เยอะด้วย ดังนั้นตัวนี้นะคะ peak เลย ยี่สิบ ช่องการจัดเก็บนะคะ บอกก่อนขนาดนะคะ ความกว้าง สามสิบสอง เซน หรือว่าประมาณ สิบสองจุดห้าห้า นิ้วนะคะ ความลึกของฐานกระเป๋าใส่มาจุกๆให้เลยนะ ลึก สิบห้า เซน หรือว่าประมาณ ห้าจุดเก้า นิ้วค่ะ ความสูง ยี่สิบแปด เซนนะคะ หรือ สิบเอ็ด จุด เอ่อ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ตัวนี้หนักแค่ สี่ร้อยสี่สิบห้า กรัม สายมีแถมให้ สอง อัน อ๋อ ไม่ใช่แถมค่ะ อันนี้เย็บติดไปแล้ว ตัวนี้จะหนานุ่ม และจะมีสายอีกอันนึงแถมเพิ่มไปให้ เป็นสาย crossbody นะคะ ตัวนี้หนา สอง นิ้วไปเลยนะคะ ปรับสายสั้นยาวตามที่เราชอบได้ มีด้วยกันทั้งหมด สี่ สีค่ะ สีนี้ที่ไอซ์สะพายถืออยู่นะคะพี่ๆ ชื่อว่านะคะตัวนี้จะเป็นสีมอคค่ามูส เป็นน้ำตาลอมส้มเบจที่ดู soft ละมุนนะคะ แล้วก็ดูเป็นสาวน่ารักนะคะอ่ะเรามาที่สีที่ สอง เลยตัวนี้นะคะ Dark Brown นะคะ จะเป็นน้ำตาลเข้มสุขุม ดูอบอุ่น แต่ว่าพร้อมลุย แล้วก็ match กับการแต่งตัวง่ายเช่นกันค่ะ และสีถัดมาเลยนะคะ อันนี้สำหรับใครที่ชอบสีอ่อนหน่อย Smoke Gray เลยนะคะ เทาอ่อนอมชมพูลุคสุด cool ดูทันสมัยนะคะ ตัวนี้ happy เลย และอีกสีหนึ่งที่ลูกค้าจะต้องชอบแน่นอนกับสีดำนะคะ Classic Black นะคะดำสนิท match ง่ายกับทุกการแต่งตัวใช้ได้ทุกวันค่ะ ราคารุ่นนี้นะคะอยู่ที่นะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรี